สวัสดีครับ
รบกวนซ่อมกระเป๋าให้ป้าหน่อยจ้ะ
ได้เลยครับขออนุญาตดูก่อนนะครับ คุณป้าครับคือผมว่ากระเป๋านี้มันเก่าไปแล้วนะครับยังไงผมว่าให้ผมแนะนำกระเป๋าใบใหม่ให้ดีกว่านะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะพอดีกระเป๋าใบเนี้ยสามีป้าซื้อให้เป็นใบแรกป้าก็แค่อยากเอามาซ่อมเองแต่ป้าหาใบเสร็จไม่เจอเลย
โอ้ยคุณป้าครับ แต่ถ้าคุณป้าไม่มีใบเสร็จให้ผมเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจหรอกนะครับว่าคุณป้าซื้อจากร้านผมจริงหรือเปล่าทำให้ไม่ได้หรอกครับ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้ครับ กระเป๋าใบนี้เป็นของทางร้านเราจริงๆครับเพราะว่าหนังชนิดนี้มีแค่ที่เฉพาะร้านเราเท่านั้น เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับคุณผู้หญิง
นี่แกทำบ้าอะไรของแก แกทำแบบนี้แกอยากโดนไล่ออกใช่ไหม แกก็รู้ไม่ใช่เรื่องไงว่ากฎของร้านเราก็มีอ่ะ
ผมรู้ครับแต่กระเป๋าใบนี้มันเป็นของทางร้านเราจริงๆเราก็ควรจะบริการคุณผู้หญิงเขาสิครับและอีกอย่างเนี่ยเขาดูแลและทนุถนอมกระเป๋าใบนี้เป็นอย่างดี ถึงคุณจะไม่ให้ผมซ่อมเนี่ยผมก็จะซ่อมให้เขาฟรีครับ คุณผู้หญิงครับเดี๋ยวคุณผู้หญิงมารับกระเป๋าใบนี้กลับตอนเวลาบ่ายโมงตรงนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการแล้วก็เตรียมไว้ให้เป็นอย่างดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่ม
ด้วยความยินดีครับ เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
จ้ะ
อ้าว คุณยายคะ มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ยนี่วันนี้วันเชงเม้งไม่ใช่เหรอคะคุณยายไม่ได้ไปกับคุณตาเหรอคะนั่งก่อนสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่นั่งฉันก็แค่เอากระเป๋าที่ตาแกซื้อให้มาซ่อมแต่คนในร้านของแกพูดจาไม่ดีเลยนะ
อะไรนะคะคุณยาย
นั่นมันเป็นกระเป๋าใบแรกที่ตาแกซื้อให้ฉันเลยนะคนในร้านของแกพูดจาไม่ดีกับฉันเลยแต่มีพ่อหนุ่มอยู่คนนึงนะพูดจาดีดีไม่งั้นน่ะฉันคงไม่ได้ซ่อมกระเป๋าที่ตาแกซื้อให้ฉันแน่
งั้นมายต้องขอโทษด้วยนะคะคุณยายงั้นเดี๋ยวมายจะเป็นคนไปเอากระเป๋าใบนั้นมาให้คุณยายเองค่ะคุณยายก็ไปทำธุระของคุณยายได้เลยนะคะ
ได้เลยยังไงก็ฝากหลานดูให้ยายด้วยนะ ยายไปก่อนนะลูก
ค่ะยาย
วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาประกาศค่ะ คนที่จะได้เป็นรองผู้จัดการคนใหม่เนี่ย ก็คือ คุณป๊อปนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ฉันไล่แกออก แกออกไปจากร้านนี้ซะ เพราะตอนนี้ฉันเป็นรองผู้จัดการแล้ว ออกไปได้แล้วไป
การที่ถูกไล่ออกเนี่ยต้องทำอะไรบางอย่างผิดสิครับ แล้วผมทำอะไรผิดคุณพอจะบอกผมได้ไหม
ตอนนี้ฉันเป็นรองผู้จัดการ ถ้าฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำ แต่ตอนนี้ฉันไล่แกออก แกก็ต้องออก ไม่งั้นฉันจะให้รปภ.มาลากคอแกออกไป
คุณ
สวัสดีค่ะ ฉันมารับกระเป๋าของคุณยายที่มาฝากซ่อมไว้เมื่อเช้านี้ค่ะ
สักครู่นะครับ อ๋อ ใบนี้ครับคุณผู้หญิง
มานี่ กระเป๋าใบนี้นะครับ ต้องมีค่าซ่อม 5,000 บาทครับ
นี่คุณป๊อปครับผมก็บอกแล้วว่ากระเป๋าใบนี้ซ่อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
คุณอะไรของแก ฉันไม่ได้สั่งให้แกพูดนะ และอีกอย่างฉันก็ไล่แกออกแล้วด้วย ถ้าแกอยากเอากระเป๋าให้เขาเนี่ย แกก็จ่ายค่าซ่อมมาสิ 5,000
ฉันขอแนะนำนะคะว่าให้คุณวางกระเป๋าใบนั้นลง อย่ามาแตะต้องให้มันมีรอยขีดข่วนหรือว่ามีตำหนิดีกว่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้น ฉันไม่ยอมแน่
นี่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้กระเป๋าเก่าๆใบเนี้ย มันจะราคาเท่าไหร่กันเชียว
นี่เป็นวิธีการบริการลูกค้าของคุณอย่างนั้นเหรอคะ ช่วยไปเรียกผู้จัดการของคุณมา แล้วฉันจะเป็นคนจ่ายเงินค่าซ่อมให้กับผู้จัดการของคุณเอง ดูสิว่าเขาจะรับเงินจากฉันอยู่หรือเปล่า
ได้เลยครับ คิดว่าผมกลัวมากเลยใช่ไหม คุณตองครับ มีลูกค้าเขาอยากพบคุณตองนะครับ
มีอะไรเหรอ
ก็ลูกค้าคนนี้นะครับเขาอยากพบคุณตอง
อ้าว คุณไม้ สวัสดีค่ะ แล้วนี่ทำไมมาถึงที่เลยคะเนี่ย
พอดีว่า วันนี้เนี่ย ฉันจะมาเอากระเป๋าของคุณยายฉันที่มาส่งซ่อมไว้ และถ้าเกิดฉันไม่เข้ามาเองเนี่ยฉันก็คงจะไม่มีทางรู้เลย ว่าพนักงานในร้านของฉันบริการลูกค้าแบบนี้
คุณไม้คะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
พอดีว่าวันนี้เนี่ยคุณยายของฉันนำกระเป๋าที่คุณตาซื้อให้มาซ่อมที่ร้าน แล้วฉันมั่นใจมากว่ายังไงมันก็เป็นของร้านฉันแน่นอนเพราะคุณตามาซื้อกับฉันเอง แต่พนักงานคนนี้เนี่ย บอกว่ากระเป๋าใบนั้นมันไม่ใช่ของที่นี่ แล้วอีกอย่าง ก็จะเก็บค่าซ่อมกับฉัน ทั้งที่ฉันกำหนดไว้แล้วว่าร้านนี้มีบริการรับซ่อมกระเป๋าให้กับลูกค้าฟรี คุณบิ๊กคะ คุณคือคนที่ช่วยคุณยายของคุณฉันเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณทำได้ดีมากเลยนะคะ ฉันขอชื่นชมจริงๆ คุณบริการลูกค้าด้วยความซื่อตรงจริงๆ ฉันขอเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นรองผู้จัดการคนใหม่ของร้านของฉันค่ะ ส่วนคุณ ฉันหวังว่าพรุ่งนี้ ฉันจะไม่เห็นหน้าคุณในร้านของฉันอีกนะคะ คุณตองคะ จัดการเรื่องนี้ให้ฉันด้วยนะคะ แล้วฉันก็ขอกำชับอีกว่า อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ค่ะคุณไมค์
นี่ครับคุณมาย ผมเช็คแล้วเรียบร้อย ไม่มีอะไรเสียหายครับ
ขอบคุณมากนะคะ อย่าท้อที่จะต้องซื่อสัตย์และซื่อตรงกับใครสักคน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นค่าก็ตาม แต่สักวันมันจะเป็นวันของคุณ